สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลทำลายโรงงานผลิตอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และโดนโจมตีของกองทัพอิสราเอลปลิดชีพแกนนำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah คนสำคัญดับสยองคาถนนอีกแล้ว และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลยานเกราะรถถังทหารราบบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาใส่ไม่ยั้งปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมาก และนายกรัฐมนตรีของอิสราเอล นายเบนจามิน Netanyahu มาเยี่ยมทหารอิสราเอลเพื่อให้ขวัญกำลังใจและลั่นเราต้องปกป้องประเทศได้และพร้อมโจมตีตอบโต้กับศัตรูให้สาสมและรุนแรง และกองทัพสหรัฐอเมริกาขนเครื่องบินรบเทพ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor มาที่ตะวันออกกลางเพื่อช่วยอิสราเอลรับมือกับกองทัพ iran หากเกิดโจมตีอิสราเอลเกิดขึ้น เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah iran และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลนะครับที่ฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่าได้พบโรงงานผลิตอาวุธที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและกลุ่มก่อการร้ายญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวแรงที่ฝังตัวอยู่ในเขตมนุษยธรรมที่กำหนดโดยอิสราเอลในฉนวนกาซานะครับถูกทำลายด้วยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีทางอากาศด้วยระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งตำแหน่งของโรงงานผลิตอาวุธของฮามาสและญิฮาดอิสลามจนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีกันเลยทีเดียว เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกไฟพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามนะครับที่เป็นโรงงานผลิตอาวุธคาดว่างานนี้สูญเสียจำนวนมากแน่นอนโรงงานแห่งนี้รวมถึงชีวิตของฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะครับถ้าหากยังอยู่ในโรงงานผลิตอาวุธแห่งนี้ดับสยองคาโรงงานแน่นอนนะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าเพื่อบรรเทาอันตรายต่อพลเรือนนะครับกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าได้ดำเนินการหลายขั้นตอนรวมถึงการใช้การเฝ้าระวังทางอากาศอาวุธที่ปรับให้เหมาะสมกับประเภทของการโจมตีและหน่วยข่าวกรองอื่นๆนะครับที่จะช่วยรวบรวมข้อมูลให้หลีกเลี่ยงการโจมตีพลเรือนให้มากที่สุดนะครับพี่น้องโดยมีการโจมตีทางอากาศเพิ่มเติมนะครับอีกนับสิบครั้งในฉนวนกาซาในช่วงวันที่ผ่านมาโดยโจมตีอาคารที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสและ Hezbollah ปฏิบัติการอยู่นะครับงานนี้ก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้คาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ดับเตือนสยองและทำลายโรงงานผลิตอาวุธของฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์ที่เป็นพันธมิตรในการก่อการร้ายร่วมกันเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีนะครับพี่น้องสูญเสียงบประมาณมหาศาลที่มาสร้างตึกที่เป็นโรงงานผลิตอาวุธแห่งนี้นะครับถูกกองทัพอิสราเอล ทำลายเสียหายยับเยินวันในที่สุดนะครับพี่น้องงานนี้ส่งกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของอิสราเอลในฉนวนกาซาไปเกิดใหม่รายงานตัวขับพานเลาะหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลโดยการส่งโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดปลิดชีพผู้นำทางทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในพื้นที่ภาคใต้ของเลบานอนนะครับที่กองทัพอิสราเอลได้ส่งโดรนโจมตียิงจรวดปลิดชีพผู้บัญชาการของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่รับผิดชอบในการยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังในทางภาคเหนือของอิสราเอลถูกกำจัดด้วยน้ำมือของโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลนะครับเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับและตามการรายงานของกองทัพอิสราเอล ผู้บัญชาการกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่เป็นหน่วยขีปนาวุธต่อต้านรถถังคนนี้ชื่อนายฮัสซันฟาเรสเจซีนะครับเสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศในเขตจูไอยาทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับพี่น้องดับสยองคาฐานที่มั่นคาตึกและคาถนนที่เขาประจำการอยู่นะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าเป็นยานพาหนะของเขาเคลื่อนที่มาทางนี้พอดีนะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับถูกกองทัพอิสราเอลบังคับโดนโจมตียิงจรวดใส่เขาจนทำให้ดับสยองคาที่อยู่ในที่สุดนะครับพี่น้องไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพานเลาะหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วนะครับพี่น้องจากการที่กองทัพอิสราเอลยิงได้อย่างแม่นยำจริงๆนะครับแม่นเหมือนจับวางกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องงานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ก็สูญเสียเหล่าแกนนำทางทหารอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับจากการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าของกองทัพอิสราเอลที่ต้องการปิดชีพภัยคุกคามเหล่าบรรดาสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้หายไปจากแผนที่โลกนะครับไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลได้ต่อไปและนอกจากนี้เครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลยังได้โจมตีอาคารที่เป็นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเมืองไอตารูนด้วยนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับได้บุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยกองกำลังกองพลที่หนึ่งหกสองของกองทัพอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสหลายรายและได้ทำลายสถานที่ต่างๆที่เป็นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสท่ามกลางปฏิบัติการในเมืองดาฟาในช่วงวันที่ผ่านมานะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้และในบริเวณที่ระเบียงเนสซาลิมในทางตอนกลางของฉนวนกาซาทหารสำรองจากกองพลที่สองห้าสองได้สังหารมือปืนฮามาสอีกหลายคนในการปะทะกันนะครับและกองทัพอิสราเอลยังได้กล่าวเสริมด้วยว่าได้มีการเรียกการโจมตีทางอากาศมาโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสด้วยในตำแหน่งที่กองทัพอิสราเอลภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับมองไม่เห็นหรือมีชัยภูมิที่ด้อยกว่าฮามาสนะครับจึงได้ทำการเรียกการโจมตีทางอากาศถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวและร่วมกันกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากเลยนะครับพี่น้องงานนี้ส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองไปเกินใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์อย่างต่อเนื่องจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่าหมายให้ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่นายกรัฐมนตรีของประเทศอิสราเอลนายเบนจามินเนทันยาฮู ได้ออกมาเดินทางเยือนให้ขวัญกำลังใจทหารอิสราเอลนะครับที่ชื่อหน่วย บี ซี โอ เอ็ม นะครับที่เป็นทหารอิสราเอลนะครับพี่น้องและกล่าวสุนทรพจน์ด้วยว่าเรากำลังจะก้าวสู่ชัยชนะเราเตรียมพร้อมทั้งการป้องกันและการโจมตีเราโจมตีศัตรูและมุ่งมั่นที่จะป้องกันตัวเองด้วยนายกรัฐมนตรีกล่าวกับทหารกล้าอิสราเอลแบบนี้ครับพี่น้องและมาให้ขวัญกำลังใจด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะครับและมาให้ความฮึกเหิมต่อทหารกล้าอิสราเอลนะครับพี่น้องเพื่อกำจัดภัยคุกคามและกำจัดศัตรูให้หายไปออกไปจากแผนที่โลกต่อไปนะครับงานนี้คาดว่าน่าจะทำให้ทหารอิสราเอลที่อยู่แนวหน้าการรบหรือหน่วยสนับสนุนการรบมีขวัญกำลังใจที่ดีเยี่ยมและเต็มเปี่ยมแน่นอนเพราะว่าผู้นำประเทศมาเยือนด้วยตัวเองแบบนี้นะครับต่างจากผู้นำกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่หลบอยู่ในรูอุโมงค์ใต้ดินและหลบอยู่ต่างประเทศแค่นั้นนะครับต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวนะครับพี่น้องที่เป็นความแตกต่างกันของจิตใจลุกรบของทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งทหารอิสราเอลและฮามาสว่าจิตใจความลุกรบกำลังใจในการรบมีต่างกันมากมายแค่ไหนนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานโดยว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาพันธมิตรของอิสราเอลนะครับได้ส่งเครื่องบินรบเทพ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor มาประจำการที่ตะวันออกกลางแล้วนะครับพี่น้องเพื่อช่วยอิสราเอลรับมือกับกองทัพอิหร่านและพันธมิตรหากอิหร่านและพันธมิตรเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเกิดขึ้นนะครับก็จะมีเครื่องบินรบเทพของอเมริกาเหล่านี้ช่วยปกป้องและกำจัดภัยคุกคามจากอิหร่านและพันธมิตรได้ต่อไปแล้วงานนี้อาจจะได้เห็นความสามารถของ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ของสหรัฐในการเล่นงานอิหร่านว่าจะเล่นงานได้มากน้อยแค่ไหนนะพี่น้องก็ต้องคอยจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ